สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนายแพทย์ธีระวัฒน์เผยเรื่องขำไม่ออกซิโนแวคบวกแอสตราอาจเหมือนได้แอสตราเข็มเดียววันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนายแพทย์ธีระวัฒน์เหมจุฑาได้โพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นถึงวัคซีนโควิดว่าเป็นเรื่องหรรษาที่ขบขันไม่ออกสำหรับคนด่านหน้าที่ต้องเจอคนไข้จริงๆทุกวันที่เราต้องการขณะนี้คือเข็มที่สามเช่นแอสตราหรือไฟเซอร์โมเดอร์นาถ้ามาทันเพราะขณะนี้ภูมิหดหายไปเกือบหมดแล้วและกลายเป็นผู้แพร่เชื้ออย่างมีประสิทธิภาพทั้งทั้งที่ป้องกันตัวตามปกติหน้ากากสองชั้นล้างมือแต่ต้องดูคนไข้วันละเป็นสิบคนโดยคนไข้มาด้วยโรคอื่นที่ไม่ใช่โควิดแต่แฝงโควิดมาโดยไม่รู้ตัวพลาดพลั้งเสียทีเลยติดไปด้วยการใช้ซิโนแวคเข็มแรกและตามด้วยแอสตราอาจเป็นเหมือนได้แอสตราเข็มเดียวเพราะซิโนแวคออกแบบมาให้ฉีดสองเข็มจึงจะได้ผลส่วนแอสตราไฟเซอร์โมเดอร์นาแม้ฉีดเข็มเดียวก็แสดงประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อไปบ้างแล้วการจัดหาวัคซีนให้เพียงพอจำนวนและมีประสิทธิภาพและสามารถตามต่อได้เมื่อภูมิลดลงเป็นหัวใจสำคัญร่วมกับการรักษาวินัยสูงสุดและการคัดกรองทวนทั่วทุกตัวคนตามด้วยการแยกตัวทันทีขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ